ตบมือเหรอ ป่วย
ใจ
อ่าตบมือพร้อมพร้อมกันอ้าวจะไปไหน
เด็ด เด็ดได้
อืมจะได้เอาขวดนมมาเก็บก่อนลูก น้องเพชรเอาขวดนมมาเก็บก่อนมาเอาขวดนมมาเก็บก่อนค่ะ ค่ะมาให้ยายก็ได้มา มาให้ยายขอบคุณค่ะ นี่
อืม อืมปุ้งปุ้งจุ้ง
อ๋อเหรอปุ้งปุ้งมายายหมุนให้มายายหมุนให้ยายหมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้นี่ นี่ไง นี่ หมุนอย่างนี้
หมุน
นี่หมุน หมุนอย่างนี้ไงอ่ะหมุน อ่ะหนูหมุนไปหมุนข้างหน้า หมุนไปข้างหน้าอ่ะหมุน หมุนกดลงอ่ะกดลงกดลงอย่างเงี้ย อืม อิ่มแล้วเหรอคะ
อิ่มก็ก็เลยก็ก็
อืมอิ่ม อืมเคาะเคาะเคาะมีใครอยู่ในไหม มีใครอยู่ในนั้นไหม
นั่งนั่งนั่งเนี่ยนั่ง
โอ้นั่งไงหนูนั่งไม่ได้หรอกมันคันใหญ่ โอ้ไม่ใช่มันคันเล็กตูดหนูใหญ่ เดี๋ยวเอาออกมาอีกกล่องนึงไป เอากล่องนั้นมายายแกะให้เร็ว
นั่งนั่งจุ้ง
ไปเอาแค่ไปเอามายายแค่ให้เร็ว เร็วเร็ว เฮ้ยยายง่วงแล้วนี่อยากกินกาแฟแล้วนี่ยายหนูชงกาแฟให้เนี่ยไม่ยายหนู ยายทวดหนูไปบอกทวดหนูชงกาแฟให้ยายเนี่ย อืมคัดเขียว
Go,
คัดเขียว
go,
คัดเขียว คัดหลัง
go,
คัดผม
go.
คัดเขียว คัดหลังว่าไงยายมัดผมขึ้นให้บัดนี้ฮ้อนล่ะ ผมผมสาดแล้วก็นอน ผม น้อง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 พลอยผมเยอะกว่า น้องเพชรผมน้อย แต่ว่าน้องเพชรยาวกว่า ไหนไหน
เนี่ย
อ๋อโดนเนี้ยอ๋อ
ปากเนี่ยปากไง
โดนเนี้ย ไหน
ไงไง
ให้เลยบอกให้เลยบอกอืมอืมอืม
ไง อยากไม่ไง
อืมอืม
ผมมา
อืม
เอา
อืม
เอา
คันเขียว
อืมขอปัดแบบ
ตาโลเอ้ยตาโล แต่ว่ามาจะใส่
ฮัลโหล
ตาโล
ฮัลโหล
ตาโล
ฮัลโหล
อย่าโยโย่
ดู
อืม
เนี่ย
หนูเป็นลูกหนูเป็นลูกใครลูก หนูเป็นลูกใคร
พ่อ
ลูกพ่อ พ่ออะไรพ่อบอยเหรอคะ ลูกแม่ไหม ลูกแม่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 แอนไหมลูก แม่แอน
ฮ่าฮ่
ลูกพ่อบอย
ไปที เอาที
แม่แอนไหม
เอาที เอาที
ดาวแปดร้อยอุ้ยเอาให้ถึงพันเลยก็นะมือนี่แม่ ดาวได้แปดร้อยแปดสิบดวงแล้วย่า วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ จะไปหาย่าอยู่นะคะจะไปทำบุญกับย่านะคะนนสแบงนะคะ ย่าแตน ย่าแตนดูอยู่ไหม จะไปหาย่าแล้วนะย่า ฮะหุ้ย หุ้ย หัวกางเกงควายพี่น้อง ไม่ อ๋อจุ๊บบังไรล่ะ โอ้ผมเงือดแถะอุ้ยมีขาแล้ว ย่านี่
เนี่ย
อืม ไหน มีไหนไหน ไหนแคะได้ไหม หนูแคะได้ไหม หนูแคะให้ได้นะ แคะให้ได้นะ
โนมาโนมาโน
ไม่โนไม่โนน่ะหนูต้องได้ หนูต้องแคะให้ได้เข้าใจไหมคะ
ใช่
จ้า แคะให้ได้เลยนะ แคะให้ได้เลยนะ ไม่โนไม่โนไม่โน เอา ไม่โนไม่โนไม่โน ไม่โนไม่โนไม่โน โนไม่โนไม่
นี่หน่อย
โนไม่โนไม่โนไม่โน ไม่โนไม่โน อ้าวทรงอะไรเนี่ย ทรงผมอะไรเนี่ย ขี้เหรอ อ้าวหนูทำไมขี้บ่อยยัง อ้าว
โอ้ ไง
เออโทรเหรออยู่ไหนนี่อ้อ นั่งลงก่อน
ได้
นั่งลงก่อนอย่าอย่าจับผมไม่ได้
ดา วมามามา
เดี๋ยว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 โอ้ยไม่ตรงเลย
ไป
ไม่ตรงเลยไม่ตรงเลย
ทำไม
เนี่ยเนี่ยโนโนใหม่
ไม่
โนใหม่ฮอตโนใหม่
นะ ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ก่อน
นายหยุด